สวัสดีครับอยู่กับ HUMVEE Camper นะครับ วันนี้เราจะมาดูรถ Nissan Urvan ครับนะครับ เป็นรถของพี่เป็ดนะครับนะหรือว่าชื่อเรียกก็คือ The Little Duck นะครับ ก็คือรถของพี่เป็ดนะครับ นะครับเราคือพี่เป็ดเนี่ยจะเป็นคนที่ผมเที่ยว แล้วก็เจอกันบ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยนะครับ อ่าพี่เป็ดเลือกใช้รถ Nissan Urvan ครับเป็นรุ่นใหม่อยู่สมพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปคุยพี่เป็ดนะครับว่ารถพี่เป็ดเนี่ยน่าสนใจขนาดไหน ลองมาติดตามกันครับ นี่ครับพี่เป็ดเป็ดดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับผมนี่ครับเจ้าของรถ The Little Duck ไงพี่
ครับผมเจ้า Little Duck ครับนี่ครับนี่ครับนี่
นี่ครับ นี่
นี่ครับ
อ่า
Little Duck ครับลูกรักครับ
นี่ครับ Little Duck หรือ Camping Talk Thailand นี
เจ้าลูกรักครับอันนี้รักยิ่งกว่าเมียครับผม
่ ครับ อาจจะสงสัยนะครับทำไมผมมาถ่ายรถตอนกลางคืนพี่เป็ด อ่า request มาครับ อยากเห็นแฝแสง warm light ตอนกลางคืนใช่ไหมพี่นี่
ต้องของมันต้องมีครับเอ
โอเคครับพี่เป็ดพี่ทำไมถึงเลือกใช้รถ
อ
Nissan Urvan พี่
ก็ประวัติความเป็นมาเนี่ยก่อนจะมาได้เจ้าเนี่ยก็หาอยู่ทั้งเจ้าโม่งโตโยต้า ทั้งหลายคันไปหาอยู่หลายรอบอยู่ๆเจ้านี่ก็มาโดย บังเอิญ
อ่า
เหมือนเป็นเนื้อคู่
เนื้อคู่ครับพี่
นิสสัน E ยี่สิบห้าฮะตัวนี้
นิสสัน Urvan E ยี่ห้า
สามจุดศูนย์ ตัว Direct Injection ไม่ใช่เทอร์โบนะฮะ
อ๋อ แล้ว
ได้มามันจะมีเบาะมา
อ่า
จดทะเบียนเป็นสีฟ้า
ครับ
เราก็เอาเบาะออก พอโอนเสร็จเป็นชื่อเราปุ๊บเราก็เอาเบาะออกหมดเลย แล้วก็มาจัดการ
แล้วตอนนี้ทะเบียนเป็นป้ายอะไรพี่
ไฟฟ้าเหมือนเดิมครับ
ป้ายฟ้านะครับโอเค
แต่ก็ไม่มีปัญหานะถ้าใช้ก็ไม่เคยโดนไม่เคยโดนอะไร
อ่า ครับ
เราก็ออกหมดเลยที่เหลือทุกอย่างในรถคันนี้
ครับ
ทำเองกับมือนอก
ทำเองกับมือพี่นะ
นอกจากเครื่อง
นอกจาก
<laughs> เครื่องกับเก็บผ้าคลัตช์ดื้อนิดหน่อยเมื่อวีคที่แล้ว
<laughs> อ่า
ผ้าคลัตช์สปริงพังเข้าเกียร์ไม่ได้ ไปอยู่
อ๋อครับพี่
กับอู่สิบกว่าวัน
ครับ นี่ครับ The Little Duck
แล้วก็ เปลี่ยนใหม่ยกออกมาก็อ๋อผ้าคลัตช์
พี่เป็ดได้ทำไม
ผ้า
เออ พี่ได้มาราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนที่ได้เจ้า Little Duck มานี่แสนแสนเจ็ด
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทประมาณนั้นใช่ไหมพี่นะ
แสนเจ็ดหมื่นห้าพันประมาณนี้ฮะ
ครับ
ซื้อเงินสดเลยตัวนี้เจ้านี้ต้องซื้อเงินสด
เงินสดเลยนะ ก็คือ
มันมันจะได้โอนเป็นเราแล้วเราก็มาทำอะไรได้
อ่า ถูกใจ
ถูกใจ
นะ
ถูกใจเพราะว่าต้องสีนี้เลย
ได้ครับ
แล้วก็รักมาก
โอเค เดี๋ยวให้เป็ดพาดูข้างในหน่อยครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรมั่ง
<laughs> ไม่มี ครับ ข้างในนี่เราก็
โอเคพี่
หน้ารถไม่มีอะไรครับก็เป็นเบาะคู่ธรรมดา
อ่า
หน้ารถก็ไม่มีอะไรไอ้นี่
นี่ครับที่ผมบอกว่าค่อนข้างจะใหม่นี่ครับ
ไอ้นี่ก็ต้องที่วางหน่อย
นี่จะมี แต่นี่กันพี่เพื่อนร่วมทาง
แน่นอน
นี่ Little Duck
นี่ฮะเจ้า Little Duck อยู่นี่
นี่
นี่ครับ
<laughs> ไปกับพี่เป็ดทุกทริปทุกที่
เรียกอีกเจ้า Little Duck ครับ
นี่ครับ ก็จะมีข้างในนะครับ ก็จะเป็นอ่าอาจจะเป็นทรงใหม่แล้วนะครับ
ที่วางแก้วอ่า อืม
นี่ครับ
หลังแกนุ่งครับอาจจะวัยรุ่นนิดหน่อยพวงมาลัยกับเกียร์อะไรเงี้ย
ภายใน อ่า นี่ครับก็คือภายใน
เพราะของได้มานี่ไม่ไหวครับ หมดสภาพพวงมาลัย
อืม อ่าก็มีของใช้นู่นนี่นั่นนะครับ
ใช่ครับแฟ
โอเคครับ ถ้าดูภายในครับ
นี่คือมุ้งนะฮะมองดีๆนะครับมัน
อ๋อนี่ติดมุ้งนะครับ
มีมุ้งกันยุงนี่ครับแล้วก็เปิดได้
ไม่ใช่ธรรมดานี่ เปิดได้ครับพี่
อย่าตกใจนะครับ
โอ้โห
ตู้เย็นครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ใช้ได้จริงนะครับ
นี่ครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
อ่าฮะเอาไว้แช่พวกของ
ตรงตรงนี้เป็นตู้เย็นนะครับก็คือตู้เย็นขนาดเล็กแหละนะครับคล้ายตู้เย็นโรงแรม
ตัวนี้ สามจุดหนึ่ง คิวของโตชิบ้าตัวนี้ใช้ดีครับกินไฟน้อยห้าสิบวัตต์รันด้วยตัวนี้ครับ
โอเค เดี๋ยวโอเคเอาตรงนี้ก่อนพี่แล้วค่อยไปอ่ะเดี๋ยวแอร์นะ
นี่ครับ
นี่เป็นแอร์นะครับ เออ
เก้าพัน บี ที ยู ครับ
ครับ
Natural
แล้วคือตัวนี้เป็นอะไรพี่อธิบายหน่อยครับ
ตัวนี้คือ charger ครับ
charger ของมีโซลาร์เซลล์ใช่ไหมพี่
มีโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนสองร้อยหกสิบห้าวัตต์ครับผม
อ่า อ๋อ
เราต้องมีเบรกเกอร์คุมฮะ
มีเบรกเกอร์ควบคุมเนาะ
ตัวนี้เบรกเกอร์ของโซล่าครับเปิดเราต้องเปิดตัวแบตก่อนข้างหลังนี่คือลิเธียมฟอสเฟตครับหัวใจหลักเลยครับสองร้อยแปดสิบแอมป์
ครับผม ว้าวพี่ใช้ขนาดสองร้อยแปดสิบแอมป์
ครับ
โอเคพี่
อยู่กันยาวฮะ
อยู่กันยาวๆนะครับก็ต่อเข้าก็หลักๆก็จะใช้อันนี้คืออินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ pure sine wave
Pure Sine Wave นะครับ
เพื่อมา run เจ้านี่โดยเฉพาะฮะ
Pure Sine Wave เนี่ยจะให้กระแสไฟฟ้าที่ยังไงพี่
เสถียรกว่าครับ
เสถียรกว่าขนาดธรรมดานะปกตินะครับ
เสถียรกว่า ใช่กว่าไอตัว Modify ครับ Modify มันไม่เสถียรแล้วมัน run แอร์
อ่า
run อะไรตัวนี้ตัวนี้สามารถ run ตัวนี้ได้แต่เราแต่เราไม่อยากทำไรแบตเตอรี่
run ได้ นะครับก็ก็คือส่วนมากเราเที่ยวที่ที่แบบ อากาศดีอยู่แล้วใช่ไหมพี่
อากาศดีอยู่แล้วครับ
แล้วก็นอกจากเราจะไปทะเลอย่างเงี้ยเขามีไฟบ้านเราถึงใช้ใช่ไหมนะเขาอนุญาตให้ใช้อะไรเงี้ยเราไม่ใช่ว่าไป
ใช่ถูกต้อง
ใช้ไปเรื่อยเปื่อย
ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่เป็นไฟสิบสองโวลต์ใช้ในรถนะฮะพวกพวกนี้ครับนี่คือไฟสิบสองโวลต์
อ๋อ นี่ครับนี่เป็ดมีแผงควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับไฟสิบสอง
อ่าอันนี้สองร้อยยี่สิบก็คือ
สองร้อยยี่ก็ใช้ได้
อันนี้ใช้อันนี้ก็ใช้ได้ฮะ
สุดยอดครับ
สองร้อยยี่สิบทุกอย่างทำเองหมดครับนี่ฮะ
นี่ครับนี่ก็เป็นตู้เก็บอุปกรณ์นะครับคือ
ใช่
เน้น ดี ไอ วาย แล้วก็ง่ายๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เก็บของข้างบนก็เป็นที่นอน
ใช่อันนี้ก็คือที่นอนไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นที่นอน
อ่านี่ครับ
ลุกขึ้นมาเลยแล้วก็ม่านระบายอากาศ
อ่า มีม่านระบายอากาศตรงนั้น
ด้านนู้นกับตรงนี้สองตัวพัดลมเป่าหน่อย
ครับผม อ่า
อ่าข้างในนี่ก็แต่ละชั้นเราก็สามารถเปิดได้
โอเค เป็นล็อกเก็บของต่าง
เก็บของต่างๆนี่ฮะเก็บได้
ๆได้
เก็บของใช้เราพวกนี้ซ้ายขวามีหมด
ครับ นี่
แล้วก็เบาะนี่มันเป็นเบาะแยกชิ้น
เป็นเบาะแยกชิ้นนะพี่นะอ๋อ
ห้าสิบคูณเมตรมันสามารถสลับได้หมด
อ๋อเหมือนจิ๊กซอว์ต่อนอนนะพี่เนาะ
ถอด ได้ ต่อนอนได้หมด เราก็ถอดซักได้
ไอ้ ครับ
แพงฮะ
<laughs>
อย่าบอกไม่อยากบอกราคา
แต่อย่างแต่ดีแต่ดีก็คือทุกคนรู้แล้วครับว่าการทำเบาะนะมันราคามันนี่อยู่แล้ว
เออรู้กันอยู่เราต้องมีตัวนี้สำคัญ
อ่านี่ก็คือถังดับเพลิงนะครับ
ถังน้ำเพลิง
มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะพี่
ใช่เรามีระบบสองร้อยยี่สิบเราต้องมีฮะตัวนี้
อ่าโอเค
ช่วยได้เยอะ
ไปดูด้านหลังพี่ผมเห็นด้านหลังน่าสนใจมาก
<laughs>
นี่ดูด้านหลังเราที่เป็นนะครับ
ด้านหลังนี่ก็สุดยอดครับ
นี่
นี่คือด้านหลัง อย่าสงสัยนะครับ
นี่ครับคือด้านหลังรถของพี่เป็ดนะครับ
ด้านหลังนี่มันสไลด์ได้นะฮะยืดได้หดได้
อ๋อ ก็เป็นโต๊ะได้ใช่ไหมพี่
โต๊ะได้นะครับ
อืม
ขาเราก็วาง ส่วนเราไม่ใช้แล้วก็เราก็เก็บ
อ๋อ ข้างล่างมีที่เก็บเองครับ นี่นะครับ
มีที่เก็บพวก
ก็ทำแบบง่ายๆเป็นจิ๊กซอว์
ใช่ก็ตัวที่เหลือข้างล่างแล้วก็เก็บ
ต่อถอดเข้าถอดออก
แล้วเราก็เก็บ
ใช่ ตรงนี้คือมุมกาแฟเลย
สไลด์เข้าไป ต้องครับ
ใช่พี่เช้ากาแฟตรงนี้แน่นอน
แน่นอนแล้วแต่แล้วแต่สถานที่นี่ฮะเก็บแล้วเสร็จแล้วก็
<laughs> ก็ข้างหลัง ข้างหลังมีอะไรพี่
ก็มีปลั๊กไฟ service
อ๋อก็มีไฟสิบสองโวลต์ใช้ตรงนี้สองร้อยยี่สิบ
สองโวลต์ ร้อยยี่สิบ
อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับและมีกล้องสองตัว
เออ ผมว่าจะถามพี่ทำไมถึงมีสองตัวพี่
กล้องตัวนี้กล้องมองต่ำสำหรับตอนถอยจะมีเส้นกะระยะ
อ๋อ
อันนี้กล้องกล้องมองยาวไกลเลย
อ๋อมัน
เหมือนกล้องมองหลัง
อ๋ออ๋อโอเค โอเคครับพี่
เราก็วายสายไป ใช้จอที่มัน
ไป โชว์ที่
ที่มันที่มันมีสาย เอ วี สองตัว
อ๋อ
แล้วก็สงสัยว่ามันจะติดยังไง
ใช่พี่
ปกติกล้องพวกนี้จะใส่เกียร์ได้ติด
ครับ
เราก็ไปใช้สวิตช์เอา
อ๋อ โอเคโอเค
เราไม่ต้องไปจ้ำกับไฟถอย
ครับครับ
แค่นั้นเองสวิตช์สองตัว
อ๋อนึกออกแล้วโอเคครับ
แยกกันสวิตช์สองตัวจะเปิดดูถอยก็ตัวนั้นไป
โอเค ตรงนี้ก็เป็นมุ้งเหมือนกัน
ใช่
นี่ครับ
มุ้งครับกันยุงฮะ
อันนี้คือถ้าไปจอดนอนที่วิวสวยๆนี่
ไม่ยาก
โอ้โห สุดยอดเลยนะ
ชิว นั่นนะครับอินเวอร์เตอร์ run อยู่นะไฟเขียว
แจ๋วเลยนะพี่นะ
เห็นไหม
อ๋อ นะครับมาอินเวอร์เตอร์หลังตู้เย็นครับกำลัง run ทำงานอยู่
ใช่
แล้วก็ด้านบน ด้านบนนู่นนะครับ จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะมองเห็นอยู่นะครับตรงนั้น
นี่เราก็ทำ
เป็นโซลาร์เซลล์
การฝนสาดนี่นะนอนสบายไม่ลมเข้า
อ๋อ อันนี้ก็คือ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหมือนกันศาสตร์ คือเรา เรา เราเปิดช่องอากาศตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่เพราะเราต้องคุมยาวไปทางนี้กันน้ำสาดเพราะน้ำสาดมาที่จริงก็ลงนี้
ครับ
แต่มันจะได้กันตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ตรงนี้ยังไงก็ไม่เปียก
เพราะมันลง ลงรางน้ำอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ต้องใช้ตัวเสาสามเมตรช่วยเพื่อประคองประคองผ้าให้มันข้ามมา
ครับ อ๋อ
ถ้าเราไม่มีผ้ามันจะไม่ตึง
อ๋อ โอเคครับ
ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ
โอเคครับพี่
ได้มาก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย
ได้พี่ไม่มีปัญหา
พรุ่งนี้รอด
โอเค นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ รถที่เป็ดก็คือ เน้นใช้งานใช่ไหมพี่
แล้วก็นี่ผมใจเสนอ
อ๋อ อันนี้ทำเอง
All New ดี ไอ วาย ครับ
อันนี้ ดี ไอ วาย นะครับทำเอง
มาจากผ้า
นะครับ
tarp ของเจชัวครับ
ครับเคชัวนะพี่ แล้วก็คือนี่เสาใช่ไหม
เสานี่ก็มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ
อ่า
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เสามิสเตอร์ ดี ไอ วาย ทั้งหมดใช้สี่ต้น
อ๋อ
นี่อลูมิเนียมนะ ครับเก็บเข้านู่นครับผม
ก็คือนี่ครับพี่เป็ด ดี ไอ วาย ตัวกล่องนี้เป็นกล่องอะไรพี่
กล่องสายไฟฮะยาวสามเมตร
เป็นกล่องสายไฟนะครับ อ่า
ตัวนี้แพงสุดฮะหกร้อย
อ๋อ กล่องแพงสุดใช่ไหมพี่
ใช่
พี่เป็ดก็คือ ดี ไอวายเอานะครับ
อลูมิเนียมนี่เส้นละสองร้อยห้าสิบสี่เส้น
ก็ใช้อลูมิเนียมยึดตรงนี้
ก็พันแล้วครับผม
อ่า นี่แบบประหยัดครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงฮะตัวนี้
กันน้ำกันฝนสบาย
นี่ครับคือตัว
นี่นะ
ใช้งานที่จริงครับขับรถได้ฮะฝนตก
เออ นี่ครับ นี่คือคร่าวๆรถของพี่เป็ดนะครับ
เสียง
คือ เป็ดมีแนวคิดในการทำรถยังไงพี่
ง่ายๆ แล้วก็ ทำแบบสไตล์ของเราเอง
นะสไตล์เราเลยพี่นะ
ไม่จำเป็นต้องมีลิ้นชงลิ้นชักแบบที่เขาแบบของเมืองนอกมีเครื่องคงเครื่องครัวในรถไม่ใช่แนว
อ่าเราเน้นแบบเอาลงมาทำนะพี่นะเก็บ
เอาลอง ก็กินง่ายๆ สั่งเอาเราจะไม่ทำครัวหนักก็มีแค่เจ้านี้ก็พอแล้วครับ
อ่าเตาแก๊สก็ได้แล้วนะพี่นะ
อ่าวันนี้จะดื้อนิดหน่อยวันนี้
อืม
<laughs> ง่ายๆครับ แล้วก็นอนเป็นหลัก
อ่า
ข้างในใช้นอนเป็นหลัก
ก็คือนอนสบาย
มากกว่า ใช่นอนสบาย
จบที่สุด
แล้วก็ใต้ที่นอนก็เก็บของ
อ่า
เสาพวกเสาพวกนี้แค่นั้นแหละฮะ
โอเคครับพี่
ครับผม
นี่ครับแล้วมีไฟ warm light นี่
วอร์มไว้ครับตัวนี้
เป็นตัวนี้ ยู เอส บี ครับพี่
สิบสองโวลต์นะครับ
สิบสองโวลต์นะครับ
นะฮะ power bank
นี่พี่เป็ดเนี่ยไฟตัวนี้จะต่อกับ power bank ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ครับ
สองร้อยหกสิบบาทครับรวมส่ง
อืม สวยๆครับประดับเต็นท์นี่ครับ
ไอ้นี่ก็ไม้เหลือมาทำเองนะเก้าอี้
อันนี้ก็ทำเองครับตรงเก้าอี้ทำเองหมดนะครับ
ทำเองหมดครับ
นี่ครับ เน้นง่ายๆ แต่ใช้การได้จริง
ทำเองหมดแล้วทั้งระบบไม้ระบบไฟ สิบสองโวลต์สองร้อยยี่สิบ เติมเองหมดครับผม
โอเคครับ
ถ้าใครทำได้ก็ทำเองดีกว่า
ได้นะครับ นี่ครับข้าวพี่เป็ดนะครับ
ครับผม
ใครได้แนวคิดแบบพี่เป็ดเลยจัดการแล้วครับรถไม่ว่ารถอะไรทำได้หมดใช่ไหมพี่
ครับผม
รถกระบะรถเก๋งรถตู้อะไรก็แล้วแต่
ก่อนหน้าตัวนี้ก็มี Altis Escort คันหนึ่ง
อ่า
ก็ปรับทำนอนแล้ว
อ่า
แล้วก็ มาได้เจ้านี่
อ่า โอเคครับ
เจ้านี่คือรถคู่
โอเค
อันนั้นคือรถทำงาน อันนี้คือรถเที่ยว
อืม ครับพี่ โอเค นี่ขอบคุณพี่เป็ดมากนะครับสำหรับข้อมูลครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ